สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บยอดคะน้าอ่อนๆไปผัดน้ำมันหอย นะ คะน้าเม็กซิโกต้นไชยามะละกอกินใบหรือต้นผงชูรส อืม เขามีแคลเซียมสูงโปรตีนสูง เด็ดอ่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างอ่อนๆเงี้ยผัดน้ำมันหอยอร่อยนะ ใบอ่อนๆน่ะไม่แก่เกินไป ผัด ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆอยากให้ปลูกกันจริงๆเลย มียาง มันอาจจะ บางคนอาจจะแพ้แล้วก็คันนะ เพราะฉะนั้นใส่ถุงมือซะ เขาไม่ให้กินดิบ ต้องปรุงสุก แต่ไก่ปลากินได้สัตว์กินได้ กินสดๆได้โยนๆให้กินได้ ก็ดูไม่เป็นอะไรแข็งแรงดีแล้วคนทำไมกินไม่ได้เหรอ นะ อันนี้ที่บ่นนี่คืออยากถามกระทรวง กรมวิชาการเกษตร ช่วยวิจัยหน่อย ว่าเนี่ยสดๆกินได้ไหม มีสาร พิษ เขาบอกว่า มันจะคล้ายมันสำปะหลังใช่ไหม ไปดูสิไปวิจัยดูสิ กินสดๆเป็นไรป่ะ สารพิษจะตกค้างไหม อยากรู้ เอาให้แบบกระจ่างเลย วิจัยกันให้แบบชัดๆชัดเจนหน่อย มันต้องใช้ ระยะเวลาในการวิจัยนะ ใช่ป่ะ งานวิจัยต่างๆต้องใช้เวลา ดูระยะการสะสม สารพิษในร่างกายสิ มันเป็นยังไง ทำไมปลาสัตว์ไก่กินได้ แล้วทำไมคนกินดิบๆไม่ได้ ไปสิไปศึกษาสิหน่วยงานรัฐน่ะ ลองดูหน่อย หรือทำแล้ว แต่ยังหาไม่เจอ ยังหาข้อมูลไม่เจอ ถ้าเธอเกลียดฉันแล้วลวงฉันฆ่า ฉันจะดีนะมันเห่าหน้าบ้านนะ ฉันจะไม่ว่าไม่ว่าอะไร สักนิด เพราะว่าการเกลียดจะต้องล้างกันด้วยชีวิต ฉันจึงขอมอบอุทิศ เพื่อชีวิตรำคาญไอ้อ้วนจริงนะ ที่เธอต้องการ แต่นี่บอกรักรักจนล้นใจ แล้วจึงทำไมแล้วจึงทำไม ประหาร หรือรัก เธอคนจึงต้องค้นหาสิ่งต้องการ อุ้ยผัดน้ำมันหอย อร่อย ร้องเพลงฝึกร้องคาราโอเกะ คลายเครียดได้ดีมากเลยเวลาเครียดเครียดอะไรมาร้อง เปิดคาราโอเกะร้องเนี่ยมันคลายเครียดได้ดีมากเลยรู้ป่ะ ใครจะมีวิธีคลายเครียด อะไรก็แล้วแต่ สำหรับเรานี่ถ้าเครียด ต้องร้องเพลง เศร้าก็ร้องเพลง รู้สึก อะไรที่มันทำให้จิตใจขุ่นมัว โกรธ โมโห โศกเศร้า ไม่ว่าเรื่องใด เกี่ยวกับการสูญเสีย เราก็เปิดคาราโอเกะร้องเพลง ช่วยได้เยอะ เดินลงสวนเนี่ยยิ่งทำให้คลายเครียดได้ดีมากเลยด้วย หลายคนเดินลงสวน ปลูกโน่นปลูกนี่คลายเครียดได้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็เหมือนกัน สามารถ ปลูกผัก ช่วยได้นะ โรคซึมเศร้าอ่ะ จริงๆปลูกผักปลูกต้นไม้ ปลูกอะไรก็ได้ที่ชอบดอกไม้ ไม้ประดับได้หมด แล้วเวลาเห็นเขางอกเขาโตมานะมันจะมีความสุข นี่คือเรื่องจริง เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด นะจ๊ะทุกคน เชื่อเรา คลายเครียดดีๆ สามารถช่วยนี่ด้วยนะ เอ่อป้องกัน โรคอัลไซเมอร์ได้ดี เวลาร้องคาราโอเกะบ่อยๆช่วยได้ เมื่อก่อนเนี่ยจดไว้หมดเลยทุกอย่างเลยนู่นนี่นี่นั่นจดไว้ในสมุดจดไว้เพียบเลยจดจดจดเพราะขี้ลืมไง จดจดอู้เล่มนู้นเล่มนี้จดไว้ ปรากฏว่าหาไอ้สมุดจดไม่เจอ ไม่รู้ลืมไว้ที่ไหนเหมือนกัน อืมมันเป็นซะอย่างเงี้ย ขี้ลืมไง เดี๋ยวเราจะหาเพลงร้องก่อน เอาเพลง ที่ฝึกร้อง หากดวงใจ ฉันมีปีกบิน เลิงลอยไม่ขินได้ดังฝัน จะ อยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินไปพลันอยู่ ใกล้เธอ นี่เดี๋ยวเราทำได้หลายมื้อเลยนะ เนี่ยผัดได้หลายมื้อเลยเก็บใส่ตู้เย็นล้างๆซะ เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ออกมา ยอดอ่อนๆเนี่ยนี่ยอดอ่อนๆนี่เห็นไหม เนี่ยยอดอ่อนๆแบบนี้ให้เราได้เก็บกินอีกเรื่อยๆไปละเก็บก่อน เก็บนี่นะ